สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Stray Souls นะครับผมซึ่งว่าก็ตามตรงเปิดเกมมาปุ๊บเนี่ย ไม่คิดว่ามันจะชัดขนาดนี้นะครับ กับสิ่งที่เจอไม่รู้คือตัวอะไรนะครับ เหมือนจะมีความเป็นหน้าคนเนาะมีจมูกมีปากมีตา ในบรรดาหน้าคนก็มีหลายหน้า ในบรรดาหลายหน้าก็มีหน้าใหญ่อันนึงที่มีฟันแปลกๆอยู่ คงจะเป็นบางสิ่งครับนั่นแหละครับ Stray Souls นะครับเกมนี้เนี่ยผมไปอ่านเจอใน Steam นะครับพูดถึงเรื่องราวของแดเนียลนะครับเด็กหนุ่มคนนึงครับที่ได้รับนะครับผมมรดกสืบทอดนะครับเป็นบ้านหลังเก่าของคุณย่านะครับแล้วพอเขาย้ายมาที่บ้านหลังนี้ก็เจอเรื่องราวแปลกๆนะครับผมเกมเป็นเกม Horror ครับเป็น Survival อารมณ์ประมาณยังไงดีครับอารมณ์เกมเหมือนเป็นเกม Survival Horror นะครับซึ่ง เปิดเกมมาก็เอาเลยเหรอ
Much longer are you gonna keep me waiting in this dump?
มาถ้าใจฉันรอที่ทิ้งขยะนานแค่ไหนอะแป๊บเดียว
I really appreciate that you going through all this trouble for my birthday, but
ก็ดีใจ นะ ที่เธอแบบไอเนี่ยจะมาหาฉัน น่ะ
seriously bored just standing around out here?
แต่ว่าให้ฉันมายืนคอยเธอนี่มันน่าเบื่อ
Relax. It's almost ready.
นะ
I swear, if you've got me out here just to pull a dumb prank.
เฮ้ยใกล้ ถึงแล้วนิดเดียว นี่ไม่ใช่ว่าแกล้งฉันหรอกนะ
Dude, chill out, man.
ให้ฉันมายืนคอยเฉยๆเฮ้ยใจเย็นสิพวก
All set. Just look for the rope.
Really?
นี่ไงนี่เตรียมของเสร็จหมดแล้วมองหาเชือก
Rope? What for? So I can hang myself from all this boredom?
ฮะ จะได้แบบมาแขวนตัวเองจากความเบื่อ
Ugh, just look for the goddamn rope, Daniel.
หน่ายเหรอ ไม่ตามหาเชือกไงไอ้โง่แดเนียล
Sorry.
โทษทีคือแบบ
Hey, look, I know it's your birthday and all.
ฉัน รู้นี่มันวันเกิด เธอนะ งั้นลาล่าครอฟใช่ ไหม
Coordinates for this rope?
ให้ตามหาเชือกไปหวน
Nope.
เล่นเนี่ย
You're a smart boy.
ฉลาด นี่นะพ่อหนุ่มเดี๋ยวน่าจะหาทางเจอ
You'll figure it out. Just look for a rope hanging from a tree.
เองแหละ มองหาเชือก นะ
That's it? What, a rope hanging from a tree?
เชือกที่แขวนจากต้นไม้ได้นะ
You know there's like thousands of trees out here, right?
โอ้โห ต้นไม้เป็นพันเป็นหมื่นเลยนะเอาจริงดิ
It's usually what you find.
เอาจริงเหรอ
Yeah, blah, blah.
ใช่ใช่อย่างนั้นแหละ blah blah
Anything else you feel like bitching about?
พูดบ่นไปเรื่อยอ่ะ
Trust me,
เชื่อฉันดิ เธอต้องเลิกรักมันแน่นอน
you're gonna love it once you find it.
เอาไปตามหาเชือกไป คืออะไรวะ cutscene ก็ไม่มาถึงก็โยนไม้แล้วก็บอกให้ไปหาเชือกซึ่งผมก็รู้จากการดูตัวอย่างเกมมาแค่เมื่อกี้นะครับแล้วก็ไม่รู้อะไรอีกเลยนะครับประมาณนั้นแดเนียลพร้อมกับท่ายืนที่ดูแบบเป็นเอกลักษณ์มาก มึงเป็นไม่ได้แดเนียล <laughs> ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับมองหาเชือกตามต้นไม้นะครับโอเค ทำไมเมาส์มันลื่นๆวะ ในห้องนี้มีอะไรเอ่ยกด E เพื่อทำการยังไม่สามารถ interact ได้แล้วถ้าเดินผ่านจะเป็นยังไงอะ อ๋อกำแพงล่องหนนะครับเดินไม่ผ่าน คืออะไรวะมันน่าจะมีแบบบทนำกล่าวถึงนิดนึงนะครับโอเคเอาเป็นว่าเราจะไม่มองเรื่องท่าเดินของนายแล้วกันนะแดเนียลนะเอาเป็นว่าฉันเล่นของนายต่อแล้วกันนะไม่ใช่เล่นของนายต่อจะเล่นนายต่อแล้วกันนะ ดูดิ คือเรื่องของ facial expression นะครับหรือว่าการแสดงออกทางใบหน้าเนี่ยมันทำดีนะครับเนี่ยดูหน้าแดเนียลดิ ยังกับ L.A. Noire ครับมีการแบบจุ๊บจับจุ๊บจับทำหน้าทำปากแต่ว่าโมเดลมันสุดอยู่แค่นี้ครับแล้วดูตัวละครตั้งแต่คอลงมาสิ ยืนแบบ เขาเรียกว่าการแสดงออกทางใบหน้าทำดีมากนะครับคงจะ mocap มาดีแหละ แต่เรื่องอื่นนี่ยังเป็นเรื่องที่น่าตินะครับการเดินบนพื้นต่างระดับก็แบบงอกแงกงอกแงกงอกแงกรถเสียวขาหักจริงๆใจเย็นตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นนะครับตั้งใจเล่นก่อนอย่าล้อมันอย่าล้อมันนะครับเกม demo นะครับเราจะไม่รอเยอะนะครับเราจะไม่รอเยอะโอเคเชือกเนี่ยนะ อยู่ตามต้นไม้เหรอ อันนี้ไม่มีอะไรถูกต้องข้ามไป อันนี้ป้ายสุสานอ่านไม่ได้เจอแล้ว อ๋อนี่นี่เองนี่นี่เองเชือกอยู่ตรงนี้โอ้เดินผ่านตั้งนานนึกว่างูมันก็ฉกกันแล้วเนี่ยไปะ โอเคเก็บเชือกลงมาปั๊บ แล้วคืออะไรอ่ะ อ๋อ
Martha,
โอ้มาท่า
I don't know what to say.
ฉันไม่รู้สิว่าจะพูดว่ายังไงดี
That's really <laughs> something.
นี่มันสุดยอดมาก
Thank you.
ขอบคุณนะ
I really mean it.
Ugh,
มันดีต่อฉันจริงๆ
easy on the mushy stuff, little man.
เอ้ยอย่ามาพูดซาบซึ้งนักหน้า
Glad you enjoyed it.
ก็ดีใจที่นายชอบ อะนะ
It was a real bitch to put together.
Did I enjoy it?
โอ้ทำยากมากเลยกว่าจะทำได้
Hell yeah, it was awesome.
โอ้ฉันชอบมากเลย
Last year, the local homeless dude at the 7-Eleven gave me a scratch off worth $2.
โอ้ของขวัญล่าสุดปีที่แล้วคือคนไร้บ้านเอาขนมมาให้ฉันน่ะแล้วดูปีนี้สิมีดอกไม้ไฟเลยอ่ะ มันดีมากๆโอ้ดีใจที่นาย
Good. I'm glad.
ชอบนะ
By the way, you haven't forgotten why we're really here, have you?
นี่ก็แล้ว แต่ นายคงไม่ได้ลืมไปแล้วใช่ไหมว่านายมาที่นี่ ทำไม
Fireworks, for the gravestone, and
ฉันมาเพื่อจะมาที่สุสานแห่งนี้
an old haunted playground.
ที่ที่เราเรียกว่าเป็นพื้นที่ผีสิง เมื่อก่อน
Oh, and I've got these keys that you gave me.
ใช่แล้วก็มาเอากุญแจให้เธอทอดไปฉันมอบให้ฉันด้วย
Cars,
เหมือนจะเป็นกุญแจรถนะครับ
I don't know.
ให้ เรา
Check them both.
ไปดูรถเหรอ
Not like they're gonna have alarms, are they?
คงจะไม่มี
And by the way,
การขโมยหรอกมั้ง
check for any weapons inside.
ไงก็แล้วแต่ฝากไปดูอาวุธในรถด้วยนะเผื่อมี เหตุ
Yeah, okay, Marty.
ได้เลยมาร์ ตี้
Like anyone's just gonna <laughs> leave a gun laying around.
คงจะไม่มีใครเอา ปืนมาทิ้งไว้หรอก
And what am I even supposed to find?
มั้ง
Wander around the cemetery.
นายจะรอฉันอยู่ที่สุสาน ก็ได้ หรือว่าจะไปเดินเล่นไปก่อนก็
I don't care either way.
แล้วแต่นะ
Your call.
Well, I haven't gone down a slide in a long time, so I'll probably check that out.
แล้วแต่เลย เอา เป็นว่าเดี๋ยวฉันเดินเล่นดูไปดูมาดีกว่านะ
Best birthday ever.
โอ้เป็น วันเกิดที่ดี
Look, I'll call you back after I go all
มากๆเดี๋ยวโทรไปหานะ
Grand Theft Auto on these Rangers.
หลังจากไปแอบปล้นรถตำรวจได้แล้วนะ
Thanks again, Martha.
ขอบคุณนะมาต้า
I really love the fireworks.
ฉันชอบดอกไม้ไฟมาก
It really means a lot.
ๆมันมีความหมายมากๆเลย
Okay, I'm hanging up before I puke rainbows from all your sweetness.
โอเค ฉันว่าฉันวางสาย ดีกว่าก่อนนั้นจะอ้วกเป็นสายรุ้งอะนะ กับความหวานเยิ้มของ
You're welcome, by the way.
นาย
Oh, and one more thing.
ช่างมันเถอะ แล้วก็อีกอย่าง หนึ่ง
I don't know why, but the
ถ้าเกิดไม่มีปืนในรถแล้วก็ลองดูตามถังขยะดูนะ
Have a nice
คือ ผมกำลังงงกับบทสนทนาครับผมไม่เข้าใจว่างานวันเกิด ของขวัญได้เป็นกุญแจรถไปค้นรถเพื่อหาปืนมันไม่น่าจะเป็นเรื่องเดียวกันด้วยซ้ำอ่ะแล้วคือยังไงวะเนี่ยเอาเป็นว่าเหมือนเขาบอกว่าให้เราเอากุญแจรถไปค้นรถตำรวจละมั้งนะใช่ไหม เพื่อหาปืนได้ อ่าฮะ ลากเพื่ออะไรอ่ะ นั่นเข็นรถจริงใช่ไหมอ่ะเหมือนโมเดลในการลากบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีล้ออ่ะและจังหวะคือรถที่มึงลากกันมีล้อไงล้อตั้ง4ล้อต้องทำการขยับเพื่อให้เปิดประตูได้ มันแปลกๆนะครับแต่ก็คงใช้ได้แหละ คือโมเดลมันแหม่งๆนะครับเขาเรียกว่าไม่ใช่โมเดลแอนิเมชันโอ้บ้าอะไรเนี่ย
To be sorting through trash on my birthday.
โอ้โอเค Look around the trash can to find a weapon ให้มองรอบๆเพื่อหาอาวุธ หาอาวุธทำไมอ่ะไม่เข้าใจอ่ะคือบอกว่าถ้าเกิดเปิดรถตำรวจแล้วหาอาวุธไม่ได้ก็ให้คุ้ยขยะหาอาวุธ และถ้าเกิดเอาแบบน่ารักสุดๆเลยนะคือเมื่อได้อาวุธปุ๊บเนี่ยอยู่ๆก็มีตัวสักอย่างโผล่มาแล้วเราก็ต้องยิงสู้กับมัน แล้วก็จบ นี่มันเหมือนกับว่ามึงเอา engine ขึ้นมาแล้วปล่อยให้เรามาวิ่งเล่นนี่หว่า ใช่ปะถ้าเป็นแบบนั้นนี่คือกำหมัดเลยนะนั่นคืออะไรวะเนี่ยถังขยะทั้งเกมเห็นมีอยู่2ถังนะ ถังนี้แน่เลย
Now this is a birthday gift! Maybe we'll disable the alarm
ถ้าเกิดฉันเอาปืนนี้ไปยิงไฟไซเรนของรถแล้วก็อาจจะทำให้ไซเรนดับก็ได้นะ มึงเป็นใคร ยิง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 ตรงนี้นะ ยิงอีกยิงอีก และลองเปิดอีกรอบใช่ไหม โอ้โห โอ้โห โอ้
Nice. Time to relive my childhood and ride the slide.
ฮะ นั่นไงว่าจริงด้วยกุญแจอยู่ในรถตำรวจ เพื่อเข้าไปในสนามเด็กเล่น ถึงกูจะงงๆกับบทที่มึงเขียนมาแต่ก็ใช่ตามที่คิดได้เป๊ะเลย ทั้งที่รั้วแม่งสูงแค่นี้เนี่ยนะ และคือคุยปืนในถังขยะเพื่อจะเข้าไปในสนามเด็กเล่นนะ โอเคโอเคทางนี้เข้าได้ทางนี้เข้าได้จะไม่ปีนเข้าไปอ่ะ งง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 โอเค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 เอาเป็นว่าตอนนี้คือเราเปิดประตูเข้านี่ใช่ปะ
I have a really fucking bad feeling about this.
รู้สึกแย่ชะมัดกับเรื่องนี้ โอ้ตามไม่คิดไว้เป๊ะเลย เมื่อเรื่องราวเดินหน้าก็ส่งสัตว์ประหลาดขึ้นมาเพื่อทำระบบยิงฆ่ามันเพื่อเอาชีวิตรอดเอ้ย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 มุมกล้องแม่งบั๊กอีกเอ้ยเชื่อตามที่คิดได้เป๊ะเลย โอ้โหสองตัวอีกว่าแล้วมึงอยากจะทำเกม shooting แต่มึงกลัวจะว่างเปล่าเกินไปเลยใส่เนื้อเรื่องอะไรไม่รู้เข้ามานิดหน่อย ใช่ไหม ใช่ไหม เนี่ย เล่นกับมึงหน่อยแล้วกันนะเล่นกับมึงหน่อยแล้วกันนะ ไอ้เกือบจับได้แล้วถ้าตามคอนเซ็ปต์จริงๆมันไม่สามารถผ่านช่องแคบได้อ่ะ หรือผ่านได้วะ ไม่รู้ มีกี่ตัวเนี่ย ตัวนั้นโดนอ้อม อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยมีปืน drop ที่พื้นเฉยเลยเหรอ เชี่ยอะไรเนี่ย ไอ้ เชี่ยอะไรเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย ไอ้โดนจับแล้วไอ้ลูกแดเนียลลูก เป็นการเล่นเกม shooting ที่แม่งทุกอย่างมัน slow มากเลยอะ ทุกอย่างมัน slow มากเลยอะ จริงด้วยอ่ะ เนี่ย มึงอยากทำเกม shooting เฉยๆนี่นะ สารภาพมาตามตรงเถอะแค่อยากทำเกม shooting น่ะ
Oh man, that was fucking insane. Talk about a wild 18th birthday party.
นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ยนี่มันงานวันเกิดอายุ18ขวบของฉันนี่นา เข้ามาในสนามเด็กเล่นมึงยังจะมีต่ออีกเหรอกูโกรธ <laughs> ข้างในมันโกรธแล้วนะเอาไม่เป็นไรใจเย็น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 เล่นต่อให้จบเล่นต่อให้จบแล้วอาจ จะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้ นะครับ ตามนั้นเก็บปืนเก็บปืนเก็บปืนไปผ่านศึกแล้วผ่านศึกแล้ว โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นลูกล้อสักอย่างเหรอ
Nice. This might come in handy.
อาจจะพอมีประโยชน์ เอาไปหยุดวาล์ว ไอ้วาล์วนี้เหรอ ไอ้วาล์วนี้นะ โอเคโอเคโอเค ฮะลองทำการหยุดวาล์วดูสิ ลอง
That's right. Good girl.
โอ้ดีเลยดี So puzzle to unlock underground door แก้ปริศนาเพื่อทำการเปิดทางลับใต้ พื้นเหรอ
How does this shit work?
เป็นปริศนาที่ดูถูกคนเล่นชี้หายเลย ถ้าอันนั้นเป็นลงอันนั้นเป็นขึ้น
I just...
เพื่อมาทำให้ประตูฝั่งนี้มัน unlock เมื่อ unlock ไปปั๊บจะเจอทางลงลับ
The fuck?
โอเคถือปืนไว้แล้วกันนะ แล้วเอาไปยิงเล่นจะเหลือแค่เท่าไหร่เองอะแค่10นัดเองมั้ง9นัดด้วยโอเค แล้วก็ท่าเดินตูดบิดของแดเนียลก็ยังคงเป็นปริศนาคาใจต่อไป มีแค่9นัดแต่ไม่พอสู้บอสมั้งเนี่ยยิงเละเทะเลยตรงนี้ โอเค โอเค คือตัวเกมแปลกๆนะครับ ถ้าตัดต่อมันอาจจะดูรู้เรื่องแหละเนี่ย อะไรเนี่ย ชีพ jump scare ชิบหาย ไม่มีความยึดโยง เดินข้อเข่าพับอีกแล้วมาโผล่ที่ไหนเนี่ย มาโผล่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ เอาก็เป็นรั้วเดียวกันกับที่อ๋อแค่ปีนเข้ามาไม่ได้เฉยเหรอ พาเราลงไปเพื่อจะไปโดนผีหลอก ไม่ประทับใจ ไม่ประทับใจอย่างแรงเลยอ่ะ คือจุดประสงค์เกมนี้คืออะไรอะครับ คือผมดูตัวอย่างเกมมาก่อนมันดูดีนะ ปกติผมเล่นจบจะว่างเปล่านะครับ แต่ผมเล่นจบแล้วผมโกรธในเกมนะ <laughs> คือจริงๆอ่ะเขาปูว่ามันเป็นเกม Survival Horror นะครับผมดูเป็นแบบว่าแดเนียลที่ต้องไปอยู่ในบ้านต่างจังหวัดมรดกของคุณย่า ความน่ากลัวสิ่งที่เกิดขึ้นในยามค่ำคืนที่แดเนียลไม่เข้าใจ นั่นคือสิ่งที่เขียนใน Steam พอเข้ามาใน demo เกม I got a gun bitch แล้วก็ยิงปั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 งโอ้เจอทางลับอย่างนั้นเหรอ ลงทางลับไปปุ๊บโอ้ผีหลอกเอ้ยโผล่ขึ้นมาจบปวดใจครับเอาไม่บ่นเยอะไม่บ่นเยอะเกิดใครชอบ ไปกด wishlist ไว้ได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ แต่เกิดใครรู้สึกเหมือนผมก็ไว้รอเกมออกแล้วผมรออ่านรีวิวอีกทีแล้วกันแล้วค่อยว่ากัน และนี่คือ Stray Souls นะครับทุกคนใครดูจบแล้วชอบกันอย่าลืมกดไลค์นะครับ เกิดมีความคิดเห็นไงก็แล้วแต่สำหรับเกมนี้ลงไปคอมเมนต์บอกได้ครับ จะลงไปอ่านจะลงไปคุยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับบ๊ายบาย แชร์ความโกรธให้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ